เดี๋ยวเขาลุ้น เขาจะลุ้นตลอดเลยครับดู โอ้ไม่ต้องไปกัดมันหรอก เดี๋ยวก็ให้มันสุกก่อนเดี๋ยวค่อยพลิกลูก ย่างปลาให้น้องๆกินครับ ดูครับน้องน้อย น้องน้อยมาแล้วน้องน้อยมาแล้วครับน้องน้อยมาแล้วนี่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 เดี๋ยวมุมกว้างๆมุมกว้างๆนี่ น้องน้อยเริ่มมาให้กำลังใจอีกแล้วครับ น้อยเริ่มมาให้กำลังใจพ่ออีกแล้ว ไว้ครับน้อย ฮะ มาช่วยพ่ออีกแล้วน้อยมาช่วยพ่ออีกแล้วดูดิ กำลังใจตลอดเลยครับน้องน้อยเนี่ย <laughs> จะพ่อทำอะไรลุ้นตลอดเลยลุ้นตลอดเลย มา เราไปซื้อเตามาวันนี้เพื่อที่ จะย่างปลาให้น้องๆกินครับ มื้อนี้มื้อพิเศษครับมื้อพิเศษ เสาร์หยุดครับ เสาร์หยุดต้องมีมื้อพิเศษครับ น้อยสนใจใหญ่แล้วเอาหลับก่อนลูกหลับก่อนเร็วเดี๋ยวพ่อก่อไฟแป๊บนึงหลับเร็ว หลับเร็วครับ หลับเร็ว เดี๋ยวพ่อก่อไฟแป๊บนึง บอกให้หลับก็หลับครับดู โอเคไฟติดแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> ไปดุมกล้องนะไปดุมกล้องนะน้อย ครับ นี่ นั่งอยู่นี่นี่นี่ครับเพื่อนๆนี่นั่งอยู่นี่ครับเห็นไหม <laughs> ลุ้นครับลุ้นลุ้นตลอดครับ น้องน้อยเขาจะลุ้นช่วยลุ้นตลอดนี่ครับปลาน้องครับ ไปหาซื้อมาเมื่อตอนเช้าครับเพื่อนๆนี่ โน่โน่ สนใจสนใจสนใจเอ๊ะอะไรวะ น้อยสนใจ น้อยสนใจ น้อยสนใจเขาลุ้น เขาจะลุ้นตลอดเลยครับดู โอ้ไม่ต้องไปกัดมันหรอก เดี๋ยวก็ให้มันสุกก่อนเดี๋ยวค่อยพลิกลูก เพื่อนๆดูยังนั่งลุ้นอยู่เลยอ่ะ <laughs> เมื่อไหร่จะได้กินเนาะ <laughs> อะไรครับน้อยเมื่อไหร่จะได้กินเนาะโอ้เดี๋ยวพ่อกำลังย่างปลาอยู่ครับเดี๋ยวได้กินครับเดี๋ยวได้กินครับใจเย็นๆเดี๋ยวได้กินครับนี่ลุ้นตลอดเลยครับเพื่อนๆน่ารักมากเลยห้อยครับฮะ อ้าวอ้าวอะไรลูกฮะ โอ้ลูกคุยแล้ว พอขอสิที่ <laughs> ไม่ให้กอดอีกแล้ว มาปื้อครับ ครับเพื่อนๆหลังจาก <laughs> ย่างไปย่างมาดูสภาพปลาครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ดำปี้เลยเสียผลงานอีกแล้วอันนี้ดูคุณแม่เลยมาช่วยครับคุณแม่มาช่วยทีนี้ <laughs> ก็ย่างปลาดำเลย แม่บนใหญ่เลยครับว่าโอ้ย่างยังไงเนี่ยฮะทำให้ปลาเป็นแบบนี้เลยคุณแม่เข้ามาช่วยครับดูสภาพปลา <laughs> ดูสภาพปลาเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหม ดำปี้เลยโอ้อุตส่าห์ตั้งใจย่างพ่อนี่ไม่ได้เรื่องเลยพ่อนี่ไม่ได้เรื่องเลย
เดี๋ยวก็เอานี่ออกไง เอาหนังออก
เดี๋ยวค่อยเอาหนังออกแล้วก็เดี๋ยวค่อยแกะให้น้องกินครับ เพื่อนๆหลังจากเรา กรองปลากันเสร็จหลังจากที่คุณแม่ช่วย ก็เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ เราจะมาแกะปลากันครับเพื่อจะให้น้องๆทั้ง4ครับวันนี้ เพื่อนๆนี่ ครับวันนี้ในโอกาส วันเสาร์ในโอกาสมีเวลาไปซื้ออะไรที่ ให้น้องๆกินเป็นมื้อพิเศษครับเสาร์หยุดสุดพิเศษครับ นี่ ดูติมครับเพื่อนๆดูติม
ติมว่าไงลูก
นี่ <laughs> พี่อ้วน
ติมว่าไงครับ
พี่อ้วนอยู่นี้ครับนี่ติมโผล่มาแทนเลย <laughs> ติมบอกติมไม่ไหวแล้วครับติมไม่ไหวแล้วติมหอมหอมติมหอมครับ
ติมหอมอะติมหอม
เดี๋ยวคุณแม่กำลังแกะอยู่ครับติมใจเย็นๆครับกำลังแกะอยู่กำลังแกะอยู่ครับส่วน
เดี๋ยวใจเย็นลูก
นี่ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว พี่ดำเนี่ยพี่ดำยังไม่รู้ตัวกับเพื่อนๆนี่ครับพี่ดำ นี่เขาเฝ้าตลอดเลยวันนี้ตอนย่างอ่ะ นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้บอกว่าหนูไม่รู้ได้ไงหนูรู้แล้วเฮ้ย เดี๋ยวเรามาแกะให้เสร็จกันครับ แป๊บนึงครับ เอาครับตอนนี้แม่แกะปลาเสร็จแล้ว
เอาเดี๋ยวแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ ดูมือแม่
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวแป๊บนึงน้องน้อยเฝ้าครับน้องน้อยเฝ้าครับใจเย็นครับน้องน้อยใจเย็นครับ ทีนี้ก้างยังไม่หมดก้างยังไม่หมดเดี๋ยวพ่อก้างออกให้ครับนี่ มีก้างอีก แม่เช็คก้างด้วยนะ นี่ดูน้องกินครับ นี่ครับ <laughs> อร่อยครับมื้อพิเศษครับมื้อพิเศษแล้วเราก็มาลุ้นพี่ดำกันครับว่าจะกินไหมครับเพื่อนๆมื้อพิเศษครับเสาร์หยุดสุดอร่อยครับ พี่ดำมาแล้วครับพี่ดำมาแล้วดูพี่ดำกินหรือเปล่านะครับ นี่พี่ดำมองหน้าก่อน
กินไหม
เห็นไหม เดี๋ยวต้อง หยิบไปไว้ให้พี่ดำครับพี่ดำเขาจะไม่ค่อยกินรวมกันครับ เขาจะต้องไปกิน เดียวๆครับถ้าเขาอยู่ด้วยเขาจะแบ่งให้น้องหมดครับ เขาจะไม่ กินครับ นี่พี่อ้วนกินหมดแล้วก่อนเขาเลยดู ติมยังกินช้าๆอยู่ น้อยก็กำลังกินอยู่ครับเพื่อนๆนี่ อร่อย นี่อ้วนหมดก่อนเพื่อนเลย
ติมว่าไงลูก
ติมว่าไงครับลูกโอ้ นะติม
<laughs> อร่อยไหมครับ
เติม
โอ้วันนี้แม่ย่างปลาให้หนูกินอร่อยไหมคะ น้อยอร่อยไหมลูก น้อยใกล้จะหมดแล้วทำไมวันนี้ติมกินช้าจังหรือว่าเราช่าง
นี่
ให้ติมเยอะไปเปล่าติมให้กินไม่หมด
กำลังกินช้าอยู่ นู่นเลยไปดูคุณนายอ้วนตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็มานั่งนี่แต่งตัวอยู่ รับลงเช็ดมือเช็ดไม้ครับหลังจากกินเสร็จก็เช็ดมือเช็ดไม้สักหน่อย เพื่อความ <laughs> สะอาดของน้องครับเนี่ยเราจัดการเรียบร้อย เรามาดูตรงนี้ต่อ
เปิดของคนถืออยู่นี้นะ
ติมยังกินไม่หมดเลยครับ ติมอิ่มแล้วครับติมอิ่มแล้วนี่เสร็จน้องน้อยครับเสร็จน้องน้อยครับเพื่อนๆนี่ น้องน้อยขอกินครับ น้องน้อยขอกินครับ <laughs> น้องน้อยกินเองเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มารับชมและติดตามชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับ ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front.